สไตล์จุกดีครับมาพบก,กันกับบรรยากาศบนท้องถนนนะครับสักที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับเนียงบ้านทุ่งนะครับได้ถ่ายทําแล้วก็นํามาฝากกันนะฮะครับฟังเพลงนี้เลยนะฮะนำเพลงมาฝากกันกับงานเพลงแล้วแต่วาสนานของรุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับผมผี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตาจะเข็นจะคาหรือว่าดจะส่งได้มาพบน้องก็วาสนาแล้วชมยงถ้าวาสนาของพี่ไม่ส่งพี่เองก็คงจะสิ้นหวังพี่บอกรักก็เพราะพี่รักจนลงพี่หักใจไม่หลงสิ้นวาสนาน้าตาจึงหลัง สงสารเถิดน้องอย่าให้พี่มองเพราะน้องชังอยากมีแฟนเป็นฟ้าเป็นฟังจะจนก็ชังขอให้มีคู่น้องนั้นมีวาสนาจึงมีสเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเกะรับรองว่าเทคนมองไม่รู้แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจู คนเขาไม่อยากเหลียวดูเหมือนต้มปลาถูกค้างคืนแท้ๆพี่บอกแล้วว่าแล้วแต่ว่าสนา,าจึงต้องเสียน้ำตาเจ็บใจนักหนานอนดินนอนแพ่เห็นหน้าพี่แล้วเจ้ทาทำเหมือนดังเห็นตุ๊กแกพราะวตินาสนาของพี่มันแย่มันดังตาแก พ่อทานพี่บอกรักก็เพราะพี่รักจนลงพี่หักใจไม่ลงสินวาศสนาน้ำตาจึงหลังสงสารเถิดน้องอย่าให้พี่มองเพราะน้องชังอยากมีแฟนเป็นฟ้าเป็นฟังจะจนก็ชังขอให้มีคู่ น้องนั้นมีวาสนาจึงมีสเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเกะรับรองว่าเทคนมองไม่รู้แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจูคนเขาไม่อยากเหลียวดูเหมือนต้มปลาถูกข้างคืนแท้ๆพี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตาเจ็บใจนักหนานอนดินนอนแผ่เห็นหน้าพี่แล้วเจ้าทำเหมือนดังเห็นตุ๊กแกประวาติาสนาของพี่มันแย่มันดังตาแก่ขอทาน